การที่ตำรวจไปจับกุมผู้กระทำความผิด แต่ปรากฏว่าการตรวจค้นนั้นไม่มีหลักฐานหรือสิ่งผิดกฎหมาย ตำรวจจะต้องทำอย่างไร เรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยตำรวจนั้นได้รู้มาจากสายลับว่าผู้เสียหายคนนี้นั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และก็มียาไว้ในครอบครอง เมื่อตำรวจสืบพบ ตำรวจก็เข้าไปดำเนินการจับกุมและตรวจค้น เมื่อตรวจค้นที่ตัวของผู้เสียหาย และตรวจค้นที่รถของผู้เสียหาย ไม่ปรากฏว่าพบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด เมื่อไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ไม่พบยาเสพติดนั้น ตำรวจจะต้องมีหน้าที่จะต้องปล่อยผู้เสียหายให้กลับไป เพราะไม่เจอหลักฐานการกระทำความผิด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตำรวจกลับพาผู้เสียหายไปที่สถานที่อีกแห่งหนึ่ง หรือก็เรียกว่าเซฟเฮาส์ แล้วก็เมื่อไปถึงเซฟเฮาส์ก็ได้สอบถามข่มขู่บังคับ ผู้เสียหายก็ให้การปฏิเสธ ตำรวจก็ปล่อยตัวไป หลังจากนั้นเมื่อผู้เสียหายกลับไปถึงบ้านก็ได้ติดต่อทนาย ก็ได้ยื่นฟ้องตำรวจข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แล้วก็มีการต่อสู้กันต่อศาล ตำรวจได้อ้างว่ามีสายลับแจ้งว่าผู้เสียหายนั้นเกี่ยวข้องยาเสพติดและมียาไว้ในครอบครอง แต่ไปค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดทั้งที่ตัวและที่รถ และเมื่อไม่พบแล้ว ตำรวจนั้นได้เชิญให้ผู้เสียหายนั้นไปเซฟเฮาส์หรืออีกแห่งหนึ่งเพื่อไปสอบถาม การศาลก็ได้วินิจฉัยว่าการที่ตำรวจเชิญผู้เสียหายไปที่เซฟเฮาส์ก็ถือว่าเป็นการจับกุมอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้เขานั้นเสื่อมเสียเสรีภาพ การกระทำของตำรวจนั้นถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ศาลก็พิพากษาจำคุกไปตามระเบียบนะครับ หากมีปัญหาติดต่อทนายความที่ท่านรู้จัก หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดก็โทรมาหาทนายณัฐช่วยเหลือประชาชนนะครับ แต่หากท่านนั้นโดนกลั่นแกล้งเหมือนดังเช่นคดีนี้ หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือการกระทำของเขานั้นกระทำไปโดยไม่ถูกต้อง โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และท่านนั้นอยู่ในฐานะที่เป็นคนลำบาก คนยากจน ไม่มีเงินที่จะไปต่อกรหรือไปว่าจ้างทนายให้มาต่อสู้กับคนที่ทำร้ายท่าน คนที่เอารัดเอาเปรียบท่านได้ ติดต่อมาทนายณัฐ เดี๋ยวทนายณัฐนั้นจะเข้าไปช่วยเหลือท่านเองนะครับ เมื่อมีปัญหานึกถึงทนายณัฐ ช่วยเหลือประชาชน สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.